แล้ววันนี้เราก็จะมาสอนเปิดไมค์ในเกมนะครับ เซิร์ฟ Morgan City นะครับ หรือว่าเซิร์ฟอื่นๆนะครับ ถ้ามันเปิดไม่ได้นะครับ แล้วก็ สอนวิธีการตั้งค่านะครับ ให้เปิดไมค์ในเกมได้ ก็ไปดูเลยครับ ไป อันดับแรกนะครับ
สวัสดีครับเราจะมาสอน
เราเข้ามาที่ตั้งค่าของเรานะครับ แล้วก็เลื่อนหาแอปพลิเคชันนะครับก็แล้วแต่รุ่นนะครับอันนี้เราก็หาว่าแอปพลิเคชันของเราอยู่ตรงไหนนี่ครับของผมก็อยู่นี่
วิธีการ เปิดไมค์นะครับ ภายในเกมนะครับเพราะว่าเราเข้าไปแบบ มันจะเปิดไมค์แล้วมันไม่ติดนะครับ ตอนแรก
ในการตั้งค่าเพิ่มเติมครับ แล้วก็กดติดตั้งแล้วนะครับแอปพลิเคชัน เราก็รอมันโหลดสักครู่นะครับ นี่ครับเราก็เลื่อนหา Morgan ของเรานี่ครับ Morgan Morgan City ของเรานะครับ หรือว่าเซิร์ฟอื่นๆนะครับ นี่ ตอนแรกมันจะปิดอยู่อย่างนี้นะครับ เราก็กดเปิด แล้วใครที่ค้างเกมอยู่นะครับ ให้ออกจากเกมแล้วรีเซ็ตใหม่นะครับ ไม่งั้นมันจะแบบเหมือนมันยังไม่ได้รีครับ ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ